ก่อนทำหัตถการเราต้องล้างมือให้สะอาดทุกครั้งด้วยเจ็ดขั้นตอน หลังจากล้างมือเสร็จมาเตรียมอุปกรณ์ หนึ่ง น้ำเกลือนอร์มอลซาไลน์ สอง ชามรูปไต สี่ urine bag ห้า ผ้าปิดตา หก set flask เจ็ด ถุงมือ dispose ขั้นตอนการเตรียมอุปกรณ์ หนึ่ง ล้างมือ เจ็ด ขั้นตอนก่อนเตรียมอุปกรณ์ทำหัตถการ สอง เปิด set flask เพื่อเตรียมสำลี สาม เตรียมสำลีแปดก้อน สี่ เทน้ำเกลือนอร์มอลซาไลน์ลงไป ห้า ล้างมือเจ็ดขั้นตอนหลังเตรียมอุปกรณ์ทำหัตถการ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการทำหัตถการ จากนั้นจะเป็นการแนะนำชื่อและสอบถามชื่อผู้ป่วย บอกวัตถุประสงค์ให้คนไข้ทราบ เนื่องจากคนไข้กลั้นปัสสาวะไม่ได้ เราจึงต้องใส่สายสวนปัสสาวะให้กับคนไข้นะคะ หลังจากที่บอกวัตถุประสงค์คนไข้เสร็จ ขออนุญาตคนไข้ปิดไฟ เปิดพัดลม ปิดม่าน หลังจากที่เปิดไฟ ปิดผ้าม่าน ปิดพัดลมแล้ว เราขออนุญาตผู้ป่วยปิดตา จัดท่าผู้ป่วยให้เรียบร้อยเพื่อเริ่มทำการหัตถการ หลังจากเตรียมท่าให้ผู้ป่วยเสร็จ เราจะวาง set flask ไว้ตรงกลางเพื่อสะดวกในการทำหัตถการ ฉีกอุปกรณ์ที่อยู่ในถุง วางไว้บน set flask เพื่อง่ายและสะดวกในการทำหัตถการ สวมถุงมือเพื่อเริ่มทำการหัตถการ และต่อสาย condom กับ urine bag ระหว่างทำการหัตถการให้ชวนคนไข้พูดคุยไปด้วย เพื่อให้เกิดความสบายใจและไม่เกร็ง หลังจากที่ทำความสะอาดองคชาตของคนไข้เสร็จ เราจะเริ่มทำการสวมถุงยางเพื่อรองรับปัสสาวะให้คนไข้ ระหว่างใส่ให้ถามคนไข้ด้วยว่ารู้สึกแน่นเกินไปไหม หลังจากใส่เสร็จให้แขวนถุงปัสสาวะไว้ข้างเตียง ระหว่างทำให้บอกคำแนะนำในการใส่ถุงยาง คนไข้พยายามอย่าเอาถุงปัสสาวะขึ้นเหนือเอว หรือวางไว้บนพื้น ส่วนภาวะแทรกซ้อนอาจจะเกิดการระคายเคืองหรือติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะ ส่วนวิธีการป้องกันนะคะ คนไข้พยายามดื่มน้ำเยอะๆ และพยายามอย่ากลั้นปัสสาวะนะคะ แจ้งคนไข้ให้ทราบว่าคนไข้สามารถฉี่ได้เลยนะคะ ไม่ต้องเดินไปเข้าห้องน้ำ หลังจากทำเสร็จเก็บเซ็ตให้เรียบร้อย จัดท่าคนไข้ให้กลับไปอยู่สภาพเดิม อย่าลืมเปิดตา เปิดผ้าม่านให้เรียบร้อย ปิดไฟและเปิดพัดลมให้คนไข้ให้เรียบร้อย หลังจากทำหัตถการเสร็จ อย่าลืมล้างมือเจ็ดขั้นตอนทุกครั้ง ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการแยกขยะหลังทำหัตถการ ถังขยะสีแดงให้ทิ้งขยะที่ติดเชื้อ ส่วนถังขยะสีน้ำเงินให้ทิ้งขยะทั่วไป หลังจากทำหัตถการเสร็จ แยกขยะเสร็จ สิ่งสำคัญอย่าลืมล้างมือเจ็ดขั้นตอน
Like we used to do. Don't wanna know kind of dress you're wearing tonight. If he's giving it to you just right, the way I did before.
I overdosed, should've known your love.